ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ผม พอดีพรุ่งนี้ผมจะต้องไปตลาดนัดล่องคำนะครับ แล้วก็ตอนเย็นจะเป็นคลองถมโพชัยนะฮะ ผมก็เลยต้องมาเอาอ้อยไปปอกนะครับ ไปขูดผิว ที่เดิมครับที่ผมพักไว้นะครับ ที่นี่ นี่ จุดที่ผมพักอ้อยไว้นะครับ ไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ ไม่ให้โดนแสงแดด นะครับ การเก็บรักษาอ้อยนะครับ เก็บอย่างไร ให้อยู่ได้เกิน 15 วันนะครับ นี่ นะครับนี่คือการเก็บรักษาอ้อยของผมนะครับ ผมจะ มีเป็นจุดพักไว้นะครับ วันนี้ผมจะมา เอาอ้อยไปปอกทยอยนะครับทยอยพรุ่งนี้ก็มันยอดขายมันช่วงนี้มันลดนะ ผมก็จะไม่เอาไปเยอะนะครับ ก็จะเอาไปสัก กี่มัดดีนี่มันมัดไม่ใหญ่นะมันเล็กนะครับ หนึ่ง พรุ่งนี้มี ตลาดนัดเช้าเย็นนะครับ ก็สู้ๆอีกหนึ่งวันครับพรุ่งนี้ ออกแต่ตี 4 1 2 3 4เอาไปสักสี่ ก่อน เดี๋ยวหามไปก่อน ดูปริมาณเนาะ ลุยครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้ตลาดนัดเช้าและเย็น ถ่ายไปเรื่อยนะครับ เชิญคุยไปเรื่อยๆไม่รู้จะเต็มอีกหรือเปล่าโทรศัพท์ error <laughs> ตอนนี้ก็บ่าย 3ครับบ่าย 3 โมง แล้วผมมาเอาอ้อยกลับไปปุ๊บผมก็จะไปเอา ไอ้ น้ำอ้อยที่คั้นไว้นะไปตั้งร้านขายไปให้แฟนขาย ให้แฟนขายที่ ตลาดใน หมู่บ้านนะครับ ก็ห่างจากนี่ไม่ไกลฮะนี่ห่างจากนี่ไปไม่ถึง100 เมตร เดี๋ยวมาเอาอ้อยก่อน ไปตั้งร้านเสร็จแล้วปุ๊บให้แฟนไปขาย ผมก็จะไปตัดอ้อยก่อน ไปตัดอ้อย ไปตัดท่อนพันอ้อยนะครับ ให้ ลุงคนหนึ่งที่เขาอยากได้ เขาสั่งผมไปตัด1,000 บาทนะครับ ก็สู้ๆครับวันนี้ ให้มันมีรายได้เข้าครอบครัวทุกวันนะครับ อันนี้ได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้ดีกว่าไม่ได้เลย เราใช้จ่ายทุกวันใช้จ่ายตลอดนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ การเก็บรักษาอ้อยก็ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ไม่งั้น มันอยู่ไม่ได้นานนะครับ นี่ผม วางไว้พื้นก็เป็นดินฮะพื้นก็เป็นดิน นี่แล้วก็ชันไว้แบบนี้นะครับ2 อาทิตย์สบายๆครับ2 อาทิตย์สบายๆ อยู่ได้สบายๆนะครับแต่อย่าให้โดนแสงแดด ถ้าเราเก็บรักษาไม่ดีโดนแดดมันก็จะเน่าแบบคลิปที่ผมให้ดู เป็นขั้นตอนที่สำคัญเราซื้ออ้อยมามัน จำนวน กิโลกรัมหนึ่งไม่ใช่น้อยบาทนะครับ แพงนะครับ ตั้ง4 บาท 4 บาท 5 บาท เพราะนั้น มันคือต้นทุนนะถ้าต้นทุน ถ้ามันเสียหายเราก็จะเสียต้นทุนไปอีก นะครับเราจะมีต้นทุนที่มากขึ้นนะครับ ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นเงินเป็นทอง ถามว่าเอามา วางไว้อย่างนี้ มันมีเสียไหมมันก็มีฮะ มีจุดที่มันโดนตัดนะก็คือโคนกับปลายมันก็ต้องมีเหี่ยวเป็นธรรมดา แต่ว่าตรง บริเวณกลางลำนะครับมัน ปกตินะครับยิ่งเอาไว้นานยิ่งหวานครับ ยิ่งเอาไว้นานยิ่งหวาน หายใจแรงนะครับเหนื่อย ไปไปไป สู้ต่อไปครับทุกคน วันนี้จ็อบยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีก2จ็อบ เหลืออีก3จ็อบดิเพราะว่า เอาอ้อยขึ้นรถไปไว้ที่บ้านแล้วจากนั้น ก็ต้อง เฮ้ยพอหรือยังวะเดี๋ยว พอหรือยังเดี๋ยวนับก่อนลืมคุยเพลิน ลืมนับ ไม่พอหรอก พรุ่งนี้มีของถมมันจะใช้เยอะตรงของถมนะฮะของถมก็น่าจะขายได้ประมาณหนึ่งอากาศร้อนนะฮะ พรุ่งนี้น่าจะพอได้ มัดนี้แล้วกันมัดใหญ่ๆ อุ้ย ประมาณนี้ละกัน ประมาณนี้ละกันนะครับ น่าจะพอได้อยู่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามัดเล็กๆนะ ไม่มัดใหญ่ ห้ามัด แต่ว่ามัดเล็กๆ ช่วงนี้เยอะ รายได้ลด ยอดขายลดก็ต้องประมาณนี้ก่อน อย่าลืมนะครับทุกคนซื้ออ้อยมาแล้ว แล้วก็ต้องเก็บรักษาไว้ดีๆนะฮะ ถ้าใครที่ซื้อทยอยมาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใครซื้อมาในปริมาณที่มากนะครับ ก็ต้องเก็บรักษาไว้ดีๆนะครับ ให้คุ้มทุนของเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมก็จะเอาอ้อยไปเก็บนะครับเอาอ้อยไปพักไว้ เอาของออกมาตั้งร้านนะครับ จากนั้นผมก็จะไปตัดอ้อยต่อนะครับตัดอ้อยพันธุ์ให้ลุงที่รู้จักกันนะครับ <coughs> เอาเรื่องกัน มันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนทำอะไรนิดหน่อยมันก็เหนื่อย มันก็หายใจแทบไม่ทันแล้ว อากาศร้อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ